สวัสดีครับ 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 เชฟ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  วันนี้เชฟทำอะไรอ่ะ วันนี้เชฟมาทำรั้วบ้าน ขั้นตอนแรกขุด ขุด ขุด แล้วก็ขุด ขุดแม่งเข้าไป ขุดเพื่อหาระดับ เสร็จแล้วก็ขึงเอ็นหาแนวเสา ตั้งเสาทั้งหมด 6 ต้น วันแรกจัดไปก่อน 3 หลุม วันต่อมาจัดไปอีก 3 หลุม แล้วก็พัก 2-3 วัน เพื่อรอรถไปซื้อของวันอาทิตย์ จะได้เตรียมการ พอถึงวันอาทิตย์ปุ๊บ ก็ไปซื้อของเรียบร้อย แล้วก็มากอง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  ถึงเวลาแล้วก็ตั้งเสา ดีนะ วันที่เทตอหม้อแล้วก็ตั้งเสา มีเพื่อนตักสกิลวินเทจ และก็นายช่างสุดใจมาช่วย ไม่งั้นละกูตายแน่ๆ แล้วรอให้ปูนแห้งอีก 2-3 วัน และได้ทำการแปมายึดกับเสาไว้ เพื่อเราจะได้ยิงเมทัลชีท แล้วก็ได้ทำการสั่งเมทัลชีท แล้วก็ยิงเมทัลชีท 2 วันก็เป็นอันเสร็จสิ้น สรุปแล้วทำเกือบ 2 อาทิตย์ทำไปเรื่อยๆ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เชฟกันด้วยนะครับ และก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube toony 285 ด้วยนะครับ จะได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้ได้ชมกันต่อไปนะครับ เชฟไปแล้วครับ สวัสดีครับ